วันนี้เรามาอยู่กับหนังสือเรื่องกล้าที่จะถูกเกลียดนะครับ อ่านแล้วดีมากเลยครับ มันเป็นจิตวิทยาแบบฉบับของแอดเลอร์ เคยไหมครับ เรามัวแต่กังวลว่าคนอื่นอ่ะจะชอบเราหรือเปล่า จนสุดท้ายเราก็ไม่เป็นตัวเองจริงๆ หนังสือเล่มเนี้ย กล้าที่จะถูกเกลียด สอนเราว่า การใช้ชีวิตให้มีอิสรภาพ คือการกล้าที่จะไม่เป็นที่ถูกใจของทุกๆคน อดีตไม่ใช่ตัวกำหนดของชีวิต ตัวเราต่างหากที่มีสิทธิ์เลือกความหมายใหม่ให้สิ่งที่เคยเกิดขึ้น ตรงเนี้ย แอดเลอร์เขาจะบอกว่าอย่าเอาอดีตมาเป็นข้ออ้าง มาใช้ในปัจจุบัน เพื่อเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่พัฒนาตัวเอง เช่นอะไร ในอดีตเนี่ยหลายๆคนรวมถึงตัวผมเนี่ย เช่นตัวอย่างพ่อแม่แยกทางกัน พอเวลาพ่อแม่แยกทางกัน เราก็ไม่มีเงินใช้ เราก็ไปอยู่กับ ปู่ย่าตายายอะไรแบบนี้ เราก็ไม่ค่อยมีเงินใช้ เราจึงไม่รวย เราจึงไม่มีเงินซื้อของในสิ่งที่เราอยากได้ เหมือนครอบครัวคนอื่นเขาที่ครอบครัวเขาอบอุ่น แต่ลองคิดกลับกัน ทั้งๆที่ตัวเราก็สาธนาตนเองได้ โดยขณะที่เราจะหาวิธีทำให้เรามีเงิน ในแบบคนอื่นเขา เราไม่ควรใช้อดีตมาเป็นตัวกำหนดของเราว่าเราจะรวยหรือจน เพราะว่ามันคือข้ออ้าง ความทุกข์เนี่ยคือสิ่งที่เราเลือก หลายครั้ง เราเลือกที่จะจมอยู่กับมัน เพราะมันทำให้เราได้ประโยชน์อะไรบางอย่าง เช่นการเรียกร้องความสนใจ เวลาเรามีปัญหากับที่บ้าน เราชอบประชดโดยการเก็บตัวอยู่แต่ในห้องหรือคุณไม่คุยกับใครเลย เหตุผลก็คือ คุณไม่ได้อยากจะเก็บตัวหรือคุณไม่ได้อยากจะไม่พูดกับใคร แต่คุณเลือกที่จะเก็บตัวหรือเลือกที่จะไม่พูดกับใครเอง เพราะว่าคุณต้องการเรียกร้องความสนใจให้ บุคคลคนนั้นเช่นพ่อแม่หรือผู้ปกครองที่เป็นห่วงเรา พอพวกเขาเป็นห่วงคุณ คุณจึงได้รู้สึกถึง ชัยชนะ มันอาจจะฟังดูบ้านะครับ แต่ทฤษฎีของแอดเลอร์เขาระบุไว้แบบนั้น เรื่องอิสรภาพเนี่ย กล้าที่จะถูกเกลียด ถ้าอยากจะมีชีวิตเป็นของเราเองเนี่ย ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคนจะชอบเรา คำนี้มันตรงตัวที่สุดแล้วครับ อย่าใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น แต่เราไม่สามารถไม่ให้คนอื่นเกลียดเราได้ ทุกคนล้วนมีคนเกลียดด้วยกันทั้งนั้น รวมถึงตัวผมเองด้วยครับ โดยหลักจิตวิทยาแบบแอดเลอร์ระบุไว้ว่าความทุกข์ใจทั้งหมดล้วนเกิดจากความสัมพันธ์กับคนอื่น สรุปง่ายๆก็คือ พวกเราอยากเป็นอิสระและได้รับการปลดปล่อยจากความสัมพันธ์ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่สามารถอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ได้ เมื่อเราพิจารณาถึงจุดนี้ เราก็พอที่จะมองเห็นคำตอบแล้วว่าอิสรภาพคืออะไร มันก็คือการถูกคนอื่นเกลียดนั่นเอง เมื่อคุณถูกใครสักคนเกลียด ย่อมแสดงว่าคุณได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระตามเส้นทางของตัวเราเอง ตามที่แอดเลอร์ระบุไว้แบบนั้นนะครับ และอีกอย่างเราเนี่ยไม่ใช่ศูนย์กลางของโลก ในหนังสือเล่มเนี้ยเขาบอกไว้แบบนี้นะครับ คนอื่นไม่ได้เฝ้าคิดถึงเราตลอดเวลา แอดเลอร์บอกว่าคนที่ใส่ใจตัวเองจะคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก เพราะว่าเขามองว่าคนอื่นเป็นแค่คนที่จะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเขา พวกเขาเชื่อว่าทุกคนในโลกนี้ควรคิดถึงแต่ความรู้สึกของตัวเขาก่อนเป็นอันดับแรก คนพวกเนี้ยจะคิดราวกับว่าตัวเองเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิง หรือเป็นพระราชาหรือพระราชินี ดังนั้นเวลาที่มีความสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ย พวกเขาก็จะคิดแค่ว่าคนคนนี้จะให้อะไรกับเขาได้บ้าง แต่ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่หวังไว้เสมอไป เพราะคนอื่นก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่เพื่อทำตามความคาดหวังของตัวเขา พอไม่เป็นตามที่คาดหวังไว้ พวกเขาก็จะผิดหวังอย่างรุนแรง และรู้สึกว่าตัวเองโดนดูถูก แล้วก็จะคิดว่าคนพวกนั้นไม่ใช่มิตร แต่จะเป็นศัตรูแทน และในไม่ช้าคนที่เชื่อว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก ก็จะสูญเสียมิตรภาพไปจนหมด จนไม่เหลือ ตอนที่แอดเลอร์ถูกตั้งคำถามว่า ความสุขที่แท้จริงคืออะไร แอดเลอร์กล่าวว่าความสุขที่แท้จริง คือมาจากการให้ ให้โดยไม่หวังอะไร ทำคุณประโยชน์ให้ใครสักคนบนโลกใบนี้ เพราะมันคือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ และแอดเลอร์ยังบอกอีกว่า ชีวิตของเรา ไม่มีความหมาย ชีวิตของเราไม่มีความหมาย เราต้องเป็นคนมอบความหมายให้กับชีวิตของตัวเราเอง ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตในแต่ละวินาทียังไง หรือไม่ว่าจะมีคนเกลียดคุณอยู่หรือไม่ ขอแค่คุณไม่คลาดสายตาจากดวงดาวนำทาง ซึ่งก็คือการช่วยเหลือคนอื่น แล้วคุณจะไม่มีวันหลงทาง คุณจะมีอิสรภาพ และสามารถทำในสิ่งที่คุณอยากทำ ใครจะเกลียดคุณก็ปล่อยให้เขาเกลียดไป แอดเลอร์ได้กล่าวไว้แบบนั้น สุดท้ายแล้วนะครับ ชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อถูกชอบโดยทุกคน แต่มีไว้เพื่อเป็นอิสระในแบบของเรา กล้าที่จะถูกเกลียด แล้วคุณจะได้พบกับความสุขที่แท้จริง สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนก่อนนะครับ ในหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียด ครั้งหน้าผมอาจจะมาพูดเรื่องอะไรต่อก็ในหนังสือเรื่องอะไรต่อก็โปรดติดตามนะครับ หรือขอ request มาได้ สวัสดีครับ